เวียร์ ศุกลวัฒน์ลงรูปภรรยาคนอันฟอลโล่ ไอ จี ไปเกือบหมื่นเมื่อคืนอันนี้ก็เกินไปนะไม่ชอบเขาแต่ไปตามทำไม จาก สี่ล้านสามแสนแปดหมื่น ลงมาจะ สี่ล้านสามแสนหกหมื่น ลงทุกวันต่อเนื่อง แต่ถ้าลงภาพอะไร คือคนเห็นเยอะก็จะพากันอันฟอลโล่ลงไวมากนางไม่ได้ทำไรผิดนะงงว่าทำไมต้องเลิกติดตามแล้วบางคนช้าไปไหมเพิ่งมาอันฟอลโล่ยิ่งลงภาพภรรยายิ่งโดนอันหนักมาก รักเบลล่า ปังมากช่วงนี้ เดือดร้อนอะไรกับเขาอะถึงต้องออกมาเรียกร้อนแทนเวียขนาดนี้ คนก็แค่ใช้สิทธิ์อันพึงมี จะ follow ใคร หรืออันใครเมื่ออะไรก็ได้นะ ยอด follow ของ account บอกได้ถึงความนิยมของเจ้าของ account ยอดลดลง ก็เพราะคนเริ่มไม่นิยม ทำไมคนถึงเลิกนิยม เป็นปัญหาของเจ้าของ account ซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดอะไรตรงไหนเลย หัวกระทู้กับเนื้อหาย้อนแย้งมากหัวกระทู้ถามว่าไม่ชอบเขาแล้วไปตามเขาทำไมแต่เนื้อหา นางทำไรผิดถึงต้องเลิกติดตาม อ้าว ก็วันก่อนชอบ วันนี้ไม่ชอบก็จะไปตามเขาต่อทำไมนี่ไงคำตอบ